เปิดข้อความคู่รักบินจินหวานตั้งแต่เริ่มเดทเปลี่ยนเป็นคู่สามีภรรยา วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม อบอวลไปด้วยภาพและข่าวของการแต่งงานของฮยอนบินและซนเยจิน คู่รักบินจิน คนดังแห่งวงการบันเทิงเกาหลี ที่เข้าพิธีวิวาห์กันในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากย้อนกลับไปในช่วงที่ทั้งคู่เริ่มคบกัน ก็ต้องบอกว่าทั้งฮยอนบินและซนเยจินต่างก็มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงทั้งคู่ และยังเคยร่วมงานกันผ่านไปมากันบ่อยๆ เพราะเป็นนักแสดงรุ่นราวคราวเดียวกัน ก่อนหน้านี้ที่ทั้งคู่ได้ร่วมงานกันในฐานะนักแสดงเรื่อง Crash Landing on You ในปี สองพันสิบเก้า ซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นสู่ความนิยมไปทั่วโลกกลายเป็นซีรีส์ในตำนาน หนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของช่อง ที วี เอ็น ที่ทำเรตติ้งสูงลิ่วถึง ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเขาทั้งสองก็เคยไปออกรายการทาง Netflix เพื่อโปรโมทซีรีส์เรื่องดังกล่าวด้วย โดยครั้งนั้นฮยอนบินได้เขียนข้อความบางอย่างเพื่อบอกความในใจต่อซนเยจินเอาไว้ด้วยว่า ผมขอชื่นชมความงามและความสามารถในการแสดงของซนเยจิน นักแสดงหญิงที่ทำงานหนักเสมอ ไม่ว่าเมื่อไหร่หรือที่ไหน อย่าเก็บกักความงามและความสามารถในการแสดงไว้และตั้งใจทำงานหนักเหมือนวัววัวอัดเยจิน สู้ๆ ทางด้านซนเยจินเองก็ได้เขียนข้อความถึงฮยอนบินเช่นกัน ซึ่งหลังจากที่เขาได้อ่านก็เกิดอาการเขินไม่น้อยเลยทีเดียว พี่คะ ฉันเห็นพี่ครั้งแรกตอนที่พี่แสดงเป็นคังกุกในเรื่องมิอาจห้ามใจ พี่เป็นนักแสดงชายที่เก่งที่สุดที่ฉันเคยเจอ ฉันดูผลงานของพี่ตั้งแต่ตอนนั้น ยิ่งฉันดูการแสดงของพี่ ฉันก็ยิ่งประทับใจ ฉันสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้พี่ตลอดไป ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ